อนุญาต แนะนำตัวเอง ว่าผมคือ ประทีป กรีฑาเวศ อยู่พรรคชาติพัฒนา และผมประกาศตัวเองว่า ผมเป็นคน ไม่ลืมบุญคุณคน เพราะนั้นผมจึงยัง หนีพรรคชาติพัฒนาไปไม่ได้ หมอทายว่า ผมจะอยู่ได้อีกแค่เก้าปี ในเมื่อตั้งเก้าปีนี้ผมก็เลยนึกขึ้นได้ เฮ้ยเราจะอยู่ว่างๆทำไม เราก็หันมาดู พรรคโคราชชาติพัฒนา คนโคราชต้องรักชาติพัฒนา ต้องรักโคราช นี่คือที่มา ของคำว่าโคราช ชาติพัฒนา พอเขาเรียกว่า คุณประทีปผมยกมือขึ้น ผมก็เลยพูดว่า ผมประทีป กรีฑาเวศ โคราชชาติพัฒนา สุวัฒน์เนี่ยเป็นคน เป็นคนเก่ง ทำหลายอย่างให้เมืองโคราช
ครับ
ตั้งแต่จนชาติชาย ยอมแพ้ สุวัฒน์
โอ้ โหนชาติยอม
เพราะสุวัฒน์เป็นคนเก่ง เข้าไปเป็นผู้แทนนี่
อ่า
ผมทำให้สุวัฒน์ ได้เป็นรัฐมนตรี คนแรก เมื่อเป็นผู้แทนได้ แค่ หกเดือน
หกเดือน
ครับ เพราะว่าเขามีการ walk out กัน
อืมอืม
ผมไม่ walk out ผมไม่ออก ไอ้ ผมไม่ใช่เด็ก ผมจะได้ออก ผมก็เลยไม่ออก
อืม อ่าอ่า
จนกระทั่งเพื่อนกันอีกคนหนึ่งบอกว่า ไอ้ที่มันไม่ออกแล้วครับเพราะมันบอกว่ามันไม่ใช่เด็กนักเรียน จนชาติชาย พอใจ ให้คนให้กร มาเรียกผมไป แล้วก็เรียกไปแล้วไปบอกว่าเฮ้ย กูจะเอาพวกมึงเข้าร่วมรัฐบาลคนแรกเลย
คนแรกเลย
ปีแรก
ปีแรกเลย โอ้โห
ปีปีสุวัฒน์เข้าไปเป็นผู้แทนปีแรก
เอาเลย
เป็นได้แค่หกเดือนได้เป็นรัฐมนตรีครับ